ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผมเย้ฮูฮูนะครับนะก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำและในวันนี้เราจะมาทำ challenge ตามล่าหาดาบนิจิรินกันอีกแล้วนั่นเองอ่าซึ่งแต่ก่อนที่จะไปเริ่มกัน ผมมีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอจากแอป OnMic OnMic เป็นแอปที่เราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นมินิเกมสนุกๆได้ แถมยังสามารถคุยไปเล่นไปได้อีกด้วย ซึ่งตอนนี้เขาก็มีมินิเกมใหม่อย่างเกม Werewolf เกมหมาป่าออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคู่แฟนและเพื่อนๆ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ทั้ง Play Store และ App Store ได้เลย เสร็จแล้วก็เปิดแอป จากนั้นก็กดสร้างห้อง ตั้งชื่อ เลือกเกมหมาป่า แล้วก็กดสร้างเลย ซึ่งเราก็สามารถกดชวนเพื่อนเข้าห้องมาเล่นด้วยกันได้อีกด้วย หรือจะเล่นกับกลุ่มเพื่อนในแอปก็ได้นะ ซึ่งวิธีการเล่นก็ง่ายแสนง่าย กดไม่ยาก แถมยังเล่นสบาย ไม่มีโฆษณามากวนใจอีก อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆล่ะ แถมตอนนี้ทาง OnMic ก็มีกิจกรรมมาให้เล่น เพียงแค่เล่นเกมหมาป่าในแอปช่วงสองทุ่มถึงสี่ทุ่มก็ลุ้นรับบัตรมือถือและ Roblox card ฟรีๆเลย โดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะ สุดท้ายสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปโหลดแอป OnMic มารับรางวัลกัน หรือถ้าขี้เกียจพิมพ์ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและให้คะแนน ห้า ดาวกันด้วย ดาบที่จะมาทำในวันนี้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเป็นดาบที่ฟุ้งฟิ้งมากนะครับ นั่นก็คือดาบนิจิรินซากุระนั่นเอง เออ เอาสิ โอ้โห โคตรฟุ้งฟิ้งนะครับผมนะ ซึ่งแน่นอนนะครับผมดาบนิจิรินซากุระเนี่ยก็ต้องใช้ดอกซากุระถูกไหมเออ มันจะไปยากตรงนี้แหละ ไอหาดอกซากุระเนี่ยไปหาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องให้เขาคิดทำนายกันนะว่าเราจะเจอหรือเปล่า เอาล่ะ อ่ะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับผมนะมาฮะ แน่นอนนะครับผมนะ โอ้โห การเอาชีวิตรอดต้องตัดไม้นะ ความยากมันอยู่ตรงต้นซากุระนี่สิ คือตามที่ผมคิดนะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอยู่ สองสามที่นะครับผมนะก็อาจเป็นหมู่บ้านใช่ไหมหมู่บ้าน อ่า บ้านคุณธรรมโยะ แล้วก็คฤหาสน์ผีเสื้อนะครับ คือบ้านคุณธรรมโยะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นดอกฟูจิหรือว่าเป็นดอกซากุระนะ ดอกซากุระก็น่าจะมีนะ คือผมก็ไม่ได้ไปบ้านคุณธรรมโยะนานแล้วนะครับ เจ็ดน่าจะพอนะ ไม่ต้องเยอะแล้วนะ พอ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 ตอนนี้พอแล้วนะ โอเค เราไปอย่างรวดเร็วดีกว่านะ คือแบบว่าประสบการณ์เราเยอะแล้วนะ โอเค เสร็จแล้วก็ทำโต๊ะครับ จากนั้นก็อาหาหินนะ หินหินหิน ตรงไหนเอ่ย หินนี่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 ตรงนี้ปะใช่ครับเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จริงด้วย เฮ้ย โอ้ my god จะโชคดีในขนาดนั้น จริงๆด้วยท่านผู้ชมบ้านคุณธรรมโยจริงนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปสำรวจหน่อยสิโอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยโมนานี่คือต้นซากุระที่เราตามหานะ เดี๋ยวนะ พานนี้มันจะหลบเจอไปปะวะ บางทีก็เร็วไปนะโอเคนี่มี healing มีโอ้โหเยอะมากเลยนะครับไม่ได้เข้าบ้านคุณธรรมโยนานแล้วนะครับเดี๋ยวซิมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าตรงนี้สวัสดีฮัลโหลคุณธรรมโยอยู่หรือเปล่าไม่อยู่เลยเว้ยหรือว่าโดนแดดเผาไปแล้ววะนะคงไม่คิดสั้นขนาดนั้นหรอกมั้งเออโอเคดูใต้ดินสิใต้ดินตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะเป็นคุกอีกแล้วนะโอเคก็ถือว่าดีนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่มีนะโอเคแต่อย่างน้อยเราก็ได้เจอดอกซากุระแล้วนะฮะแต่แต่ถึงแม้ว่าจะเจอแล้วเนี่ยเราเราก็ต้องขุดเหล็กอยู่ดีนะครับผมนะเออก็ต้องลงเหมืองอยู่ดีนะไปไม่งั้นก็คราฟเลยดีกว่าครับผมนะวางอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็วางอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันหมู่บ้านเหรอ เฮ้ยจริงๆด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะ โชคดีไปไหนวะเนี่ย บอกเลยแฟนพานนี้โชคดีจังวะฮะโอเควันคุณธรรมโยรอนี่ไงแล้วจริงด้วยนะหมู่บ้านก็มีดอกซากุระด้วยคือถ้าเกิดผมคิดว่าถ้ามันไม่โชคดีขนาดนี้นี่คือยากมากในการที่จะหาเจอเนี่ยโอเคโชคดีขนาดนี้ก็ไปกันนะรู้ที่ครับรอใครตัดริบบิ้นไม่ต้องลงเหมืองแม่งละไม่ต้องขุดแม่งละนะผมคิดว่าในนี้เนี่ยมันน่าจะมีอ่าเหล็กให้เราปะวะแต่ว่ามันมีมันน่าจะมี netherite ใช่ปะเออถ้าไม่ผิดนะโอเคดูซิเออดีกว่าเหล็กหลายเท่าเลยตรงนี้ปุ๊บบ้านนี้เป็นของกินนะของกินไม่เอาเออของกินเราไม่หิวอยู่แล้วนะตรงนี้ตรงนี้อะไรอ่ะตรงนี้บ้านอะไรอ่ะปุ๊บเป็นอาหารนะไม่ใช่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 มันต้องฝั่งนี้ปะตรงนี้เป็นร้านอ่าร้านข้าวนะโอ้ยเฮ้ย creeper อย่ามึงอย่ามึงมึงตรงนี้ปะปุ๊บอุ้ยทองนะโอเคเอาทองมากันแล้วกันนะเออเอาทองมานะโอเคอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่เลยเดี๋ยวก็สเกลสเกลมันไม่โดนไฟเผาได้ไงวะ แหมอึดทนจริงนะฮะโอเคน่าเป็นบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านหลังนี้เดี๋ยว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 เอาจริงว่าเข้าครบทุกหลังกันนะและหลังสุดท้ายปุ๊บนี่ไงเรียบร้อยนะเจอ netherite แล้วอุ้ยเจอเหล็กด้วยเจอเหล็กด้วยโว้โว้โว้สวยงามสวยงามโอเคเรียบร้อย สเกลนี่แม่งหน้ามันไส้ว่ะเดี๋ยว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 เบรกก่อนเบรกก่อนเอียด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 โอเค โอเคสวยงาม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 มากเลย ไม่ได้สวยกันอีกแล้วนะฮะจากนั้นอ่าทำอะไรดีทำดาบไหมทำดาบ netherite มันนี่อ่ะอ๋อลืมไปนะ netherite มันเอาไว้ผสมกับชุดเพชรนี่หว่าเอออะไรวะช่างเถอะนะฮะโอเคเรียบร้อยนะเอาไปผสมอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอ้เสียดายนะอุตส่าห์ได้ netherite มาทั้งทีก็จริงป่ะก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วอ่ะเอางี้ผม craft เล่นๆเลยกันนะนี่อ่ะ craft มาให้หมดอ่ะขับขวานด้วยเออโอเคนี่เฮ้ยพานี่ชิลไปป่ะวะ แล้วชิลมากเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเกียวตายยังอ่าโอเคตายแล้วนะเอ้ยเอ้ยยังเหรอ เอ้ยยังเหรอยังเหรอยังเหรอห้าวห้าวเหรอห้าวเหรอ แหมจริงเลยปะโถเอ้ยโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับนะโอ้ย ผมลืมไป ต้องทำจัดขนแกะ แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยลืมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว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 แม่สุดท้ายต้องขุดเหมืองดีนะครับแม่สับเพ่าจริงๆเลยเราอุตส่าห์มีของมาประเคนหนึ่งที่แล้วนะโอเคโอเคไหนๆก็ไหนๆนะอ่ะขุดนิดนึงแล้วกันนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออแค่นิดเดียวเองแค่สองก้อนนะเหล็กไม่น่าจะหายากหรอกใช่ไหมอ่านี่ไงเจอแล้วโอเค ไม่ยากไม่ยากอุ้ยมีซอมบี้มาด้วยซอมบี้พึ่งซอมบี้พึ่งเบรกก่อนเบรกก่อนขอเวลานอกซอมบี้ซอมบี้ขอเวลานอกขอคราฟก่อนนะซอมบี้นะซอมบี้ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งบอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเวลานอกขอเวลานอกเออมามาโอเคมามาดิมาดิเออเอาขวานเอาขวานจามขวานจามเลยขวานขวานจามขวานจามนี่โดนไป โอเคนะเผาสองก้อนเร็วๆโอ้แล้วก็อ้อลืมไปนะสุดท้ายก็ต้องรอตอนคืนอยู่ดีนะเพราะว่าเราต้องไปฆ่าสูรนะครับเอาดาบนิจิรินมาเนอะปึ๊บสวยงามโอเคได้แล้วไปครับนะแล้วก็ได้แล้วก็ไปครับผมนะเขาใครตัดริบบิ้นโอเคทีนี้ตรงนี้ขึ้นไงวะเนี่ย ขุดอีกแล้วเอาโอเคไปไม่เป็นไรขุดได้นะโอเคกระโดดปึ๊บกระโดดปึ๊บอ๋อฮะแล้วก็ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วนะเสร็จแล้วเอาเหล็กมาครับนี่ที่ตัดขนแกะแล้วก็ไปขุดเลยโอเคตรงไหนวะตรงไหนตรงไหนเมื่อกี้อยู่แถวๆนี้ตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงเจอแล้วโอเคมาแล้วนะฮะมาแล้วก็ขุดเลยปึ๊บ นี่ได้มาแล้วนะโอเครู้สึกว่าต้องใช้แปดก้อนใช่ไหมแปดก้อนขุดไปเลยขุดไปเลยปึ๊บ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 นี่ สวยงามเรียบร้อยแล้วนะแปดแล้วนะโอเคตอนนี้ก็รอตอนคืนฮะรอฟ้ามืดแล้วไปตบอสูรกัน
One hour later.
โอเคว่าตอนนี้ก็มืดแล้วนะอุ้ยแล้วก็เจออสูรแล้วโอเคตอนนี้อสูรกำลังนัวกับใครเนี่ยเฮ้ยเกมเอโอ เราโชคดีจังวะคือแบบว่าเราไม่ต้องทำอะไรก็อ่ะสวัสดีเกมเอนะเออขอบคุณนะสำหรับชุดนะฮะเออแล้วก็สำหรับดาบที่จีนด้วยนะเออแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับนะโอเคแล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วแล้วก็มาวางตรงนี้อ่ะฮะแล้วก็ดาบไว้ตรงกลางแล้วก็เอาดอกซากุระไว้รอบๆแบบนี้แล้วเราก็จะได้ดาบนิจิรินดอกซากุระมานั่นเอง นี่เรียบร้อยผมนะได้มาแล้วดูดีโคตรสวยนะครับผมนะก็ตัวเผินอาจจะเป็นมันอาจจะคล้ายๆกับป้านบุปผาใช่ไหมแต่ว่าจริงไม่ใช่นะเออเพราะว่ามันเป็นแบบดาบนิจิรินของซากุระเลยนะก็อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะและเมื่อได้ดาบมาแล้วแล้วก็ไปไปเป็นครีเอทีฟกันดีกว่านะเออเป็นครีเอทีฟดีกว่านะฮะรีวิวใน survival มันไม่จะใจมันไม่จุใจนะโอเคมาเรียบร้อยแล้วนะถือว่าเป็นเป็นครั้งที่ดาบเร็วมากๆเลยเนี่ยคือแทบจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้แล้วนะฮะโอเคทีนี้แน่นอนฮะทำการอัญเชิญหนูทดลองมาปึ๊บนี้หนูทดลองมาแล้วนะฮะเอางี้มาเรามาดูทีละท่าดีกว่าไหมว่าไอ้ดาบแบบนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคมาเริ่มจากกระบวนอ่าเริ่มจากฟันธรรมดากันเลยดีกว่าปึ๊บ นี่ อ๋อเป็นมันไม่มีอะไรนะดันธรรมดามันก็แบบว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นลมแบบลอยลมฟันเฉยๆนะเออไม่ได้มีอะไรมากนะโอเคเดี๋ยวดูกระบวนท่าแรกดีกว่าหนึ่งสองสาม นี่หุ้ย โหพุ่งแบบสุดยอดหุ้ยเจ๋งว่ะหุ้ยแต่ว่าแรงมากนะ damage ดูดิ โอ้โหโดนทีนี่โดนสองครั้งตายนะ โอ้ my god โคตรแรงโอเคเมื่อกี้ท่าแรกไหนดูท่าต่อมาดีกว่าท่าต่อมาท่าที่สองซากุระ flowing ปึ๊บเอาไม่ผิดอันนึงนะปึ๊บนี่โอ้โหพี่ไวดังซากุระนะฮะอ๋อเป็นการแบบพุ่งอ่ะเป็นการพุ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในรัศมีมันก็จะฟันใช่ไหมเอาลองรอบปึ๊บนี่จริงด้วยนะเฮ้ยแต่แบบพี่ไวดังซากุระก็ก็ดีอยู่นะเออชื่อท่าดีมาก ตลกอะเออแต่ว่าผมคิดว่าถ้าแบบว่าแปลงชื่อท่าเป็นภาษาไทยเนี่ยน่าจะแบบว่าภาษานี้น่าจะสวยอยู่นะโอเคมาเดี๋ยวดูท่าที่สามดีกว่ากลับบนท่าที่สาม Full Blow Sakura Petal นี่โอ้โหไม่บอกนึกว่าหยาดฝนแห่งความเมตตาเลย แต่เปลี่ยนจากหยาดฝนเป็นซากุระไงเฮ้ยแต่ก็สวยอยู่นะเออ นี่หืมขออีกสักรอบนะ damage แรงไหมเออไม่ไม่ได้เบาเลยนะโอเคเมื่อกี้ท่าที่สามนะต่อมาท่าที่สี่ท่าที่สี่ฝนซากุระ ปึ๊บนี่โอ้โห แรงอ่ะแต่ว่า มัน <laughs> จะโดดสูงไปไหนวะแล้วประเด็นคือมันไม่โดนเป้าหมายเลยนะว่ามันโดดสูงไปนะโอเคนี่อุ้ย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 เจอคุณไอ้นี่พอดีอุ้ยพอดีคุณคานาโอะคุณคานาโอะนี่เจอปลาซากุระหน่อยไหนเจอปลาซากุระหน่อยไหมนี่เอ้าไม่โดนอีกอ่ะแต่มาดูกระบวนท่าที่ห้าดีกว่านะกระบวนท่าที่ห้าอ่าอะไรเนี่ยผิวน้ำซากุระเหรอ อ่ะโอเคครับผมนะรู้สึกว่ากระบวนท่าที่ห้ามันน่าจะบั๊กมั้งเออผมกดไม่ได้นะกดแล้วบินเลยนะเออกันก็ข้ามไปกระบวนท่าที่หกเลยกันนะเออเมื่อกี้มันแรงไปหน่อยนะไปดูกระบวนท่าที่หกสิหนึ่งสองสามปึ๊บนี่โอ้ยซากุระแฝดนะฮะโอ้โหซากุระสายฟ้าเป็นชื่อท่าที่เท่มากเลยดิปึ๊บนี่ซากุระแฝดโอ้โห สุดยอดนี่อีกรอบหนึ่ง ระเบิดตามมากนะโอเคต่อมากระบวนท่าที่แปดกระบวนท่าที่แปดเดี๋ยวนะทำไมมาหกแล้วกระโดดไปแปดวะอ่ะกระโดดท่าที่แปดแล้วกันกระบวนท่าที่แปดนี่โอ้ยพันซากุระเออเออนี่โคตรเท่นะโอเคต่อไปกระบวนท่าที่เก้ากระบวนท่าที่เก้าปึ๊บ อือหือค่อยๆไปนะนี่โอ้ยสปริงดีมโอ้ยชื่อท่าเท่มากอะคิดว่าคนคนทำนี่คิดท่าท่าเท่มากเลยเนี่ยและสุดท้ายก็นะกระบวนท่าที่สิบหนึ่งสองสาม ตี หุ้ยอันนี้บ้าคลั่งมาก มันเป็นซากุระก็จริงแต่บ้าคลั่งมากเลยนะขอรับนี่โอ้ damage โคตรแรงโดนไปนี่ถึงตายเลยเนี่ยเออสุดยอดแล้วนะแล้วก็โอเคท้ายอ่าหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะมีสิบกระบวนท่านะไม่กี้คานาโอะใช่ไหมคือผมจะลองว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้คานาโอะเนี่ยมันจะ damage แรงแค่ไหนวะอ่ะขอลองดูกระบวนท่าที่สิบนะปึ๊บอาจจะปึ๊บปึ๊บ อะไรวะตีไม่ได้งั้นต้องเป็นอสูรใช่ไหมอ่ะจะตีไม่ได้งั้นต้องเป็นอสูรใช่ไหมได้อ่ะงั้นเป็นอสูรให้นะโอเคไหนดูสิเติมดิ เออ ไม่โดน damage เลยวะ <laughs> นิดเดียวเองนะครับแล้วก็อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ craft ดาบนิจิรินซากุระโอเคนะครับแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการ craft ดาบนิจิรินซากุระในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างผมอ่าก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับก็บอกเลยนะเป็นดาบที่เฟี้ยวมากๆกันดูดิคือผมชอบมากเลยแบบ แหมทั้งรูปทรงดาบหรือว่ากระบวนท่ามันดีมากนะเออแล้วแถมโกงนะผมรู้สึกว่าบางท่าเนี่ยมันโกงมากๆเลยนะครับผมนะ สุดยอดยอดนะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะ GamerZ ขอตัวลาไปก่อนแต่เกิดว่าชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีการที่ต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าเท่านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบายนี่มองกล้องหน่อยคะนะโอ